คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์แก่ข้าพงหลาย และทรงประทานความรอดของพระองค์แก่ทุกๆคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงทำเสียงชื่นบานถวายพระเจ้า และสดุดีพระสิริแห่งพระนามของพระองค์ ข้าพงหลายได้รับการช่วยกู้ให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากทุกอย่าง และในตาของข้าพระองค์ทุกๆคนมองเห็นพวกศัตรูพ่ายแพ้พระเจ้าทรงประกาศชัยชนะของพระองค์ท่ามกลางบรรดาประชาชาติพระองค์ทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ดีแล้วที่ข้าพระองค์หลายทุกข์ยากเพื่อจะได้เรียนรู้และเข้าใจถึงพระดำรัสสั่งสอนที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้ายิ่งข้าพระองค์หลายได้ตรึกตรองพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนก็ยิ่งสัมผัสได้ถึงฤทธิเดชอันอัศจรรย์ในถ้อยคำของพระองค์และโดยการจัดเตรียมทุกๆสิ่งที่เกินความเข้าใจซึ่งมาจากพระองค์นั้นเป็นเหตุให้ข้าพระองค์หลายได้ขอบพระคุณพระองค์มากยิ่งขึ้นในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าอำนาจของความบาปส่งผลร้ายต่อการดำเนินชีวิตของข้าพระองค์หลายจริงๆไม่ควรเลยที่คนของพระเจ้าจะเปิดโอกาสให้แก่มารหรือหันใจไปประพฤติตามอย่างคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าซึ่งเป็นเหตุให้ต้องล้มลงในความบาป ยกอวัยวะไปใช้ในการธรรมกลายเป็นคริสเตียนเนื้อหนังที่น่าเกลียดน่าชังต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดและบาปทั้งปวงที่บ่มเก็บไว้ในใจ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ภายในข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงลงมาเหนือทุกๆครัวเรือนบนผืนแผ่นดินที่ข้าพงหลายได้อาศัยอยู่ และขอฤทธิ์เดชของการประกาศข่าวประเสริฐแพร่กระจายไปทุกๆชุมชนบนผืนแผ่นดินไทยโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอให้เกิดเป็นหมายสำคัญและการอัศจรรย์มีคนจำนวนมากมายได้รับไฟแห่งการเจิมด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์มีคนเจ็บป่วยมากมายที่ทนทุกข์ทรมานได้รับการรักษาให้หายทั้งคนที่เจ็บป่วยทางกายและทางจิตใจ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำให้ข้าพงหลายประกาศพระวจนะของพระองค์ทุกๆวันทั้งทางตรงและทางอ้อมและขอพระองค์ทรงโปรดประทานสติปัญญาให้กับข้าพงหลายในการดำเนินงานทุกๆอย่างเพื่อให้สำเร็จผลเป็นอย่างดีตามพระประสงค์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอให้พี่น้องคริสเตียนไทยทุกๆคนยำเกรงและเชื่อฟังปฏิบัติตามพระดำรัสของพระองค์และตระหนักในใจอยู่เสมอว่าคริสเตียนทุกๆคนเราจะอยู่เพื่อพระคริสต์และอยู่เพื่อประกาศพระบารมีของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน